Forgive me, for I
โอเคครับผมก็สวัสดีคนดูสวัสดี user ทั้งหลายนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาเป็นเบียวเป็นไบค์นะครับน้อง ซูเปอร์ไซยาไม่รู้จะเหมือนหรือเปล่านะ พี่ก็จะพยายามเอา inner ความเบียวออกมาให้ได้เยอะที่สุดนะครับน้อง น้องๆได้สนุกกันนะ หวังว่าจะ enjoy กันนะครับฟู ไปครับคนดู let's go เจอกันในเกม
You accept
จังหวะนี้พี่ก็ฟาร์ม timing บนนะครับน้องจบ timing ล่างประมาณนี้ครับคนดู อย่าทำให้ชาวไซย่าโกรธเข้าใจไหม กูมา skin ใส่สูทด้วยไง กูรอละ กูเล็งละ เออ ลูกศรไปซูเปอร์ไซย่ายังไม่ถึงเวลาที่จะใช้ซูเปอร์ไซย่าเล่นกลางโดน เดี๋ยวปลาห่อนะครับน้องห่อปีศาจห่อปีศาจนี่ไงก็โดนทำการท่าสองเดฟ solo queue มาแล้วครับน้อง ความโกรธก็เริ่มเข้าครอบงำนะครับน้องพลังซูเปอร์ไซย่าขั้น2กำลังมา เลโก้เฮ้ยโดนเกี่ยวโดนแต่วันนี้โฟกัสมังกรก่อนนะครับน้องเฮ้ยพยายาม ulti ทำไมรับอันตรง ulti กดใช้ซูเปอร์ไซย่าขาไม่ขาไม่ฮะบอลเก่งกงบอลเก่งกี่กูชงกูใช่แล้วกูโดนเนี่ยปิดสกอร์ประมาณนี้ครับคนดู ของแท้เว้ยน้องที่บอกแล้วอย่าให้พี่ใช้พลังเบียวเว้ย มันโหดเอ้าในการกูแตกเซิร์ฟยังแหลกก็แตกนั่นไม่แคนไม่ลงกันวะ ขออนุญาตไปฟาร์มก่อนแล้วกันนะครับฟู วันของชาวไซย่าก็อย่างนี้แหละครับน้องฟาร์ม buff เก็บเงินไปครับน้องชิวๆไม่คิดอะไร เฮ้ยเลล่ามีคน อย่าให้ต้องโกรธคามิคามิฮ่าอย่ามาแล้วครับน้องบอลกันกี่ โดนกูแลโก้แลโก้เราเรียกก็ไม่ไหวเราเรียกก็ไม่ไหวเราเรียกก็ไม่ไหวไม่ใช่ลำพี่กระเทยไม่ไหวกับกูหรอกประมาณนี้ครับคุณดูโดน ขออนุญาตกลับไปดีนะครับฟูแอกหน่อยละกันอุ้ย เอาไปอีกตัว เอาไปอีกตัวเฮ้ยทุเรศมันไหลน้องปิดสกอร์ สวยชัดดวงชัดดาวจิมมี่เอาให้ประมาณนี้ครับคนดูเดี๋ยวไปเจอกันจังหวะต่อไปนะครับน้องไปกันต่อ ฟาร์มเสร็จแล้วได้เวลาออกล่า ได้เวลาฮีโร่ไปเลยครับน้องแรโก้ ซูเปอร์ไซย่าไม่ต้องใช้ครับน้องเอาแค่หอบปีศาจไปกินพอยาว แรโก้แรโก้ขออนุญาต บ้าข้าง แปลงร่างเป็นลิงชิมแปนซี โทษทีครับน้องดีเอมันติดเข้ามาแล้ว เยี่ยบ้าแบบยาวอ่อนน้องพี่อายว่ะเยี่ยเดี๋ยวนี้ก็ตีมังกรครับน้องโอ้โหใบลงใบรอนอิตาโดริยูจิเอาฟอร์เรนไว้นะครับน้อง solo queue อย่าทำให้ชาวตายาโกรธค่ะเมโอ้ย เหี้ยกินไม่โดน เรียบร้อยแรโก้คามิคามิฮะ ซูเปอร์ไซยา โดนกูมาดิเยี่ยมที่สมาหรอกแล้วก็อย่างนี้ที่ไม่ชุบนะ คามิ คามิ Triple kill <coughs> อายว่ะไอ้เหี้ยเวลากูเบียวเนี่ยแม่ง โอ้ยวันนี้ก็ทำการเวทป่าเลยละกัน เอาต่อเอาหยุดทุยเอาต่อเอาแล้วเอาต่อเอาไม่หยุดประมาณนี้ครับคนดู โอ้ยเล่นกงเล่นการเล่นลงเล่นล่างมันโดนกูหมดจังหวะนี้ได้แบบกงลงกงเล็บไง กงเล็บบูบลีนอะ ยาวเรา เฮ้ยเล่นกลางเหี้ยเยอะเกินขอจะกลับก่อนละกันเป็นชาวไซย่าก็กลัวตายเหมือนกันประมาณนี้ครับคนดูโอ้โหแต่เลนบนมันยับยุยี่เลยอะ603ดูนะใครแบกอะคนดูประมาณนี้ไม่อยากจะแอคมากคนดูก็จะเห็นนะครับน้องสกอร์มีเห็นตลอด ขออนุญาตฟาร์มนะครับ ฟาร์มบน loop ใหม่นะครับเลนบนอาจจะไม่ได้ฟาร์มแต่ก็ขอฟาร์มเล็กแทนละกัน เดี๋ยวตัดมาจังหวะที่พี่ fight เลยกันนะครับคนดูน้องๆจะได้ไม่เสียเวลานะครับน้องไปกันต่อ เฮ้ยไอ้บนหิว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 คิวหิวคิว หิวหิวหิวขาเมขาเมห้าลิงทีมเป็นสี เอา damage ไม่พอครับคนดูโอ้กูจะแกล้งบ้าเลยเมื่อกี้อ่ะเลนกลางโอ้ยหิวหิวหิวโอ้ยหิวโอ้ยหิวซูเปอร์ไซยา คามิคามิห้าโดนไปก่อนนะครับพี่ลอเลี้ยวไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะพวกขอ เซิร์ฟยังแหลกกระแตกก็ต้องไปแขนไม่ลงกันวะกูเดลินไม่ช่วยกูเลยอะน้อง อย่าเอาป้อมฉันไป ไม่ไหวแล้วนะพลังคลื่นเตาขาเม อันติยังให้มาเบรกไว้ก่อนเบรกอารมณ์ก่อนเราเรียกอย่าล้ำหนูเลยครับพี่ผมกลัวแล้วครับพี่ผมกลัวแล้วครับเฮียอย่าทำผมเลยครับ เอาป้อมไปเลยครับพี่กลัวแล้วครับโอ้โหที่ชีวิตแม่งโดนกดดันว่ะถาโถวะน้องค่ะ อย่าทำให้ชายาโกรธฟอเรนล้ำสวยวันนี้ขออนุญาต หอปีศาจขาไม่ขาไม่ห้าอันตรงอันติเยอะขาไม่ขาไม่ห้าโดนกูมาดิเฮียไม่กันสมาหรอก เอาตายเหมือนเดิมกูอยากแอคทำไมเนี่ยโอ้ตายรัวๆเลยว่ะคนดูแม่งเกิดมาใช้กรรมปะเนี่ย ไอ้พวกนี้มันหมิ่นชาซายารอเก็บเวลก่อนเก็บเวลเก็บเวลเก็บเงินรอกูมีเงินแล้วกูรันแน่ แล้วกูลั่นจริงขา เม ขาเมเฮียตายได้สัตว์ทุเรศโคตรแรงเลยน้องโอ้ยกูจะไหวไหมเนี่ยโอ้ยทำไงดีคนดูไปหามันหาโถมว่าตีออโต้ไปก่อนละกันหนึ่งวันนี้ดูจีโอ้แหลกอะไอ้เหี้ยตีคนแรงเลยสัตว์ กูว่าพวกมึงจะเหิมเกิมกันไปแล้วนะ ชาวไซย่ามันใจดีเว้ยแต่ถ้าจังหวะมันออกรบอะแม่งก็โหดเว้ยโดนกู เจอหอกปีศาจเข้าไปอะมันอย่างเงี้ยครับน้องชีวิตอะไว้จากชีวิตอะน้อง ดูไว้ใครอะอยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารกูอะชาวไซย่าเว้ยนักล่า ขออนุญาตเลยครับน้องคาเมคาเม ขออนุญาตเข้มนะครับน้องไม่เอาปัญญาอ่อนละพี่ขออนุญาตเอาจริง น่าจะรู้นะใครอะของจริงรอเลยน้อง หอปีศาจ มีโฮมีฮิว ขาเมคามีเฮียตายเลยสนองโอ้ยจะไม่มีฮิว very good โอเคมัดเข้มก่อน เอาตรงนี้เล่นกลางต้อง split push นะครับน้องทำ2เลนนะครับน้องเพราะเลนบนกำลังชนอยู่แล้วก็เลนล่างเลนกลางมา2เลนประมาณนี้เข้า2ช่อง เอา ราโกราโกเจ้าดา หอปีศาจโซ่เฮียเลยอันโตติคามิคามิฮ่าไปเลยครับน้องพลังขึ้นเตา ยากูพลังขึ้นเตาสถาฟ้ากูแตกโอ้แต่ก็จบเลยแล้วกันนะครับคนดูคงไม่มีอะไรผิดพลาดนะ สุดท้ายต่อให้กูตายทีมก็ยังชนะอยู่ก็คิดเอาละครับน้องใครบงใครแบกอะประมาณนี้ครับคนดูฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกดชมกดแชร์ฝากกดทุกอย่างครับคนดูประมาณนี้
อยากเติมเต็มความเบียว ต้องนี่เลยร้าน fuyusxn ร้านเติมเกมคุณภาพราคาสบายกระเป๋า ร้านนี้มีเกมต่างๆให้คุณเติมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น PC หรือ mobile ก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเกมชื่อดังอย่าง TFT Genshin Impact Honkai Star Rail หรือเกมหมาที่เจ้าของช่องรักอย่าง ROV กับ skin ใหม่ของไบรอนอิตาริยูจิคิดถึงร้านเติมเกมคุณภาพต้อง fuyusxn เท่านั้น ร้านที่ไม่ได้เติมเต็มแค่ skin แต่เติมเต็มความเบียวให้กับคุณด้วย ใครพร้อมเติมเต็มความเบียวกดลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลย